เอาใครที่รอปู่ฤาษีพี่น้องเนาะตามนัดตามสัญญาครับผมเนาะอ่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้โค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับผมเนาะอ่าตามสัญญาว่าอีกสามวันหวยจะออกนี่ให้มาเอาด่วนเลยมันจะฟันตัวเดียว
โดดโดดบ่
ฟันอ่าฟันตัวเดียวโดดๆเลยเพิ่นว่า
อืมสิโดดตัวใดพี่น้อง
อ่าแต่ว่า
แต่ก็ปล่อยไปรอบแรกใช่ไหม
อ่าเป็นไงพ่อ
ก็นิมิตดีดี
อืม
มีแต่ได้ข้าวของ
โอ
เนาะ
้
มีแต่คนเอาของมาให้ที่ว่าปล่อยสิบล้านนั่นไปนะ
โอ้
อืม
ตัวสิบล้านนี่
หรือมัน หรือสิบล้านมันจะเข้าคู่นั่นบอก
สิบล้านบ่
อืม
อ่า
อืมสิบล้านแล้ว
โอ้
หนึ่งศูนย์ดุนดุนด่วนนี่แล้วอืมถ้าว่าอยากจะกันบอกกลับตับจะแตกก็กลับก็ได้กลับน้อยๆเออเอาสักห้าล้านอืม
อ่า อ่า
โอ้
โอ้ตัวกลับจะครึ่งหนึ่ง
เออครึ่งหนึ่งได้ห้าล้าน
โอ
ถ้าเอาตัวเต็มๆก็คือสิบล้าน
้ โอ
อืม้
อ่า
เพราะว่ามีเสียงบางเสียงมันเถียงกันเข้ามาในหูเนาะว่า
มันเป็นไรพ่อ
ตับจะแตกนะถ้าบอกกลับเอาสิบดุนๆอย่างนั้นมันจะแตกพวกนี้
โอ้โอ้
หลังปล่อยไปนี่เหรอ
เออ
มีเสียงเถียงกันนี่เหรอ
เสียงเสียงโจแจว่า
อ่า
เออมันมันจะเป็นดังคำพังเพยว่านะไม่กลับตับจะแตกนะนะ
อ่า โอ้ไม่กลับตับจะแตก
เออ
ป๊าดตัว
ที่ว่าปล่อยสิบไปนั่น
อ่า
อืมแต่ก็ยังเหมือนเดิมคือเก่าสิบล้านคือเก่านั่นแหละ
โอ
อ่า
้
อันนี้ก็ถือว่า
อืม
เลขอันนี้ปู่ฤาษีก็มั่นใจ
อืม อ่ะ
เกินร้อยอีกเป็นล้านอีกอ่ะอ่า
มั่นใจเกินล้านอีก
เออ
เรื่องสิบล้านคือเก่าบ่ปู่
ยังสิบล้านคือเก่า
อ่า ปะโท
อืม
แต่ว่ามีแต่เสียงมาเถียงกันนี่บ่ระวังตับแตกนี่บ่
เออ เสียงมันมาดังวิ่งวิ่งว่าระวังนะตับจะแตกนั่นน่ะอืมอืม
อ่า อืม
ถ้าตับจะแตกก็หมายความว่าเลขไม่กลับตับจะแตกแล้วเนาะ
โอ้ไม่กลับตับตะแตก
อืม เออ
เขามาเถียงกันอยู่หันที่พ่อ
ก็เถียงก็บ่เห็นต้นเห็นตัวหลักรู้จักว่ามีเสียงนะวิ่งวิ่งกลางวันก็เหมือนกันกลางวันก็มา
อ่า โอ้
เสียงดังวิ่งวิ่งวิ่ง
อ่า
คือคือคล้ายๆอย่างลมมันออกหูหรือมีอะไรอื้อ
อ่า
อืม
เสียงเขา
อ
อืมื
ม
คล้ายๆอย่างนั้นน่ะ
อ่า
เหมือนว่าบางคนก็ว่ากูได้ยินเสียงผีว่ะ
โอ
อัน้นี้บ่แม่นเพราะว่ามันมันเป็นเสียงเทพเขามา
อ่ะ อ่า
ประท้วง
มาเตือน
มาเตือนมาให้สติ
อ่า
อืม
ไม่กลับตับจะแตก
อืมไม่กลับตับจะแตก
โอ้
ว่างี้นะ
อ่ะ
แต่ก็กลับสักห้าล้าน
หือ
อืม
เอาตัวตรงสิบล้าน
สิบล้าน
ตัวกลับสักห้าล้าน
ห้าล้านอ่ากันเขาไว้อืม้
โอ้ โอ อ่า โอ้แต่ว่าวันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายแล้วพ่อ
แต่ว่า
อืม
เหมือนเดิมอันนั้นสิบล้านแต่ว่าไอ้ข้างบนที่ว่าจะลอยมาให้แต่ก็ลอยมาให้จริงๆนะอ่า
เป็นยังไง โอ้
อืมนี่แหละที่รอนี่แหละ
เออลอยมาให้จริงๆข้างบนนี่นะ
ลอยมาแล้ว
อ่า
รอไม่แล้วพี่น้อง
แต่มันบ่เหมือนกับที่ว่าปล่อยไปแล้วที่ว่าสี่ศูนย์
อ่ะ
ห้าบ่
โอ้ไม่เหมือนกัน
ที่ล้อมวงกินข้าววันนั้น
บ่เหมือนเลยเออล้อมวงกินข้าวบ่เหมือนเลย
ป๊าด
อันสี่ศูนย์หานี่เพิ่นแปลเอาดอกพี่น้อง
บัดนี้
อ่ะ
อืมเออแปลความฝัน
เพิ่นแปลเอา
อ
อืมืแต่ที่ลงมาให้เนี่ยชัวชัวเลยคือว่า
ม ฮะ
แน่ๆเลย
ครับ
หกแปดไม่ต้องกลับเลย
โอ
อืม้ หกแปดไม่ต้องกลับหน้ากลับหลัง
โอ
หกแปด้ เฉยๆหกแปด
อันนี้ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับอืมตับจะแตกก็ช่างมันแต่ว่าข้างล่างนี่ระวังเออ
อืมพี่น้อง อ่า
โอ้ข้างล่างต้องระวัง
โอ
ระวัง้ หกแปด
หกแปดพี่น้อง
อ่ะ โอ้
ตัวยิ่งโป่งตัวนี้
อันนี้มาด่วน
มาด่วน
อืม
ล่าสุด
อ่ะ
อืม
ปาดโอ
โอ้
หก้แปด
อืม
โดดๆเลย
โดดโดดเลย
อ่าหกแปด
บ่ต้องกลับอีกต่างหาก
อืม
อ่าโทษพี่น้องเอ้ย
อยากได้สามตัวก็หาใส่เอาข้างหน้าจะเอาตัวอะไรก็ได้อ่าแล้วแต่
อืม
แต่ว่าต้องยืนไว้แล้วคือหกแปด
หกแปด
อ
อ๋อพี่น้อง
อืม
ื
โดดหกแปด
ม
อืมหกแปดอืม
โอ้สมการรอค่อยบ่เนาะ เอฟ ซี เนาะมากคงสุดท้าย
อืม
อืม
โดดอีหลี
โดดยังไงก็โดดหกแปด
โดดโดด อืม
ผู้ใดว่าโอ้มันบ่มาหรอกเลขเลขตัวหกแปดนี่
โอ้ อ่ะ
อืมก็อย่าทิ้งแปดนี่คือเก่า
อ
อืมื
ม อืม
อันนี้แท้ๆเลย
แท้ๆเลย
เออแท้ๆเลย
อืม เอาสุดฟันสุดอ่า
เออ
ยิงเปี้ยงเดียว
หกแปดใครจะมายังไงก็บ่เกี่ยวกันหกแปดอย่าง
อ่า
อันนี้ไม่บ่ต้องปีนบ่ต้องกลับพร้อมบ่
เดียวเลยรอบนี้ บ่ต้องกลับพร้อมหกแปด
อ
บ่ต้องกลับบ่ต้อง
ื
อืม
ปีนบ่ต้องพลิกอยู่จังซี่ล่ะว่าซั่นว่า
ม อ่า
อยู่จังซี่ละ
อ
อืม
อืยู่อิงติ่ง
ม โอ้
ไม่ต้องกลับเลย
บอด อืม เอา
เขาจะมาให้แปดหกก่อนแล้วแต่
อ่ะ
อืม
แต่ปู่ฤาษีคือหกแปด
อืม
หกแปด
โอ้
ถ้าใครมักสามตัวก็หาใส่เอา
อ่ะ
อืม
โอ้ แต่ว่าได้แค่นี้
ได้แค่นี้
อ่า
บ่มีขึ้นบ่มีลงบ่มีกลับหัวกลับหางจะมาตีลังกงลังกาบ่เอาหรอก
โอ้ อ่ะ
ไส้จะเลื่อน
<laughs> เออ ตัวนี้ห้ามกลับ
มัน ห้ามกลับ
ไส้เลื่อน
ไส้เลื่อนเลย
โอ้
ถ้าบ่ซื้อก็
อ่ะ
ใส่เกียร์เหมือนกัน
เออ ตัวนี้นี่
อ่า
ปาดโถ
แปลเอานะใส่เกียร์
อ่ะ โอ้โทษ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 คัดบ่เอาตัวนี้กับใส่เกียร์
ใส่เกียร์
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย เอาโตโค้งสุดท้ายได้พี่น้องเด้อตัวนี้คือตัวฟันคือที่ปู่ฤาษีพนัดไว้เนาะ
คือกันกับสี่หกบ่ปู
อ่า
อืมตัวเดียวเลยสี่หกเลย
อืมอืม สี่หกเหมือนกับสี่หกกับ
อ่า อ่า
สองเก้ารอบนั้นบ่หรือยังไงนะ
โอ้
พอๆกันเลย
พอๆกันเลย
อ่า
เก่งซ้ำกันเลยบาทนี่
เก่งซ้ำกันอืม
อ
หกืแปดพี่น้อง
ม
บาทนี่
หาไว้หาไว้พี่น้องเห็นไป
อ่าโอ้ตัวนี้เก่งเหมือนกัน
ถ้าใครไม่ได้ดูนี่โอ้ใส่เกียร์เลย
ใส่เกียร์
อ่ะ
โอ
แปล้ว่าอะไรก็แปลเนอะ
โอ้ใครไม่เห็นใครไม่ดูนี่คลิปนี้
เออ
ใส่เกียร์
ใส่เกียร์
เออ
บ่ได้ใส่เกียร์
เออ
เออใส่เกียร์
ใส่เกียร์
เออ
ไม่ต้องจับแล้วไส้เลื่อน
เออไม่ต้องกลับไส้มันจะเลื่อน
โอ้ตรงๆเลยยิงโป้งเดียวเลย
ตรงๆเลยอ่า
ปาดโทษพี่น้องปาดโทษปาดโทษเอาใครที่รอ
บ่ได้ประกันอย่างอื่นคือว่าหนึ่งบ่ได้ประกันอย่างอื่น
เฮ้ ครับ
อ่าบ่แม่นว่าจะโกนหัวไปบวชก็บ่เอาบ่แม่นแนว
บ่เอาบ่เอา
อืมโอ
เออ้เอาแบบที่ว่า
อ่ะ
อ่า
นี่ไง
เอาเอาเอาแบบที่ว่า
ฮะ
เชื่อหรือศรัทธาก็ค่อยซื้อ
อ่า
อ่าบ่เชื่อบ่ศรัทธาบ่มัก
อ่าก็
นะบ่มักหรือไม่ชอบก็ผ่าน
ก็ เออดูเพื่อ
อืม
อ่า
ความบันเทิง
เออดูเพื่อความบันเทิง
แต่ถ้าเชื่อศรัทธาตัวที่
อืม เออ
ปู่ให้มานี่ก็
เออ
พิจารณาดู
อ่าแต่สิบล้านอย่าทิ้งเด็ดขาดเลยจะกลับบ่กลับก็อยู่ที่สิบล้านแท้ๆอืม
โอ้
ยังไงก็คือเก่า
อ่า
เดี๋ยวนี้อยากให้มันออกเย็นนี่นะมันจะออกมาเลยล่ะไปอ่า
โอ้โถ อ่ามัน
อ่า
น่าบอกแค่ตี
มันจะได้เฮเลยเตี้ย
อ่า บ่แม่นยาดีมันดีกว่ายา
โอ
เออ้ ไอ้สิบล้านเนี่ย
อ่า
โอ้มันนึกมัน
อ่าโทษพี่น้องเอ้ย
อืม
เออ
เอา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 
เอา
อันนี้ใกล้คืนวันเลขออก
อ่ะอืม
ยิ่งจะรู้จักว่ามันจะอยู่หกแปดอย่างเดิมบอกว่า
โอ
อื้ ม
นี่แน่อืมมัน
แรงเข้มข้น
มันมันมันจะมั่นเหมือนว่าสิบล้านนี่ไหม
อ่า
อืมไอ้สิบล้านนี่มัดไว้อย่างดีเนาะ
อืม โอ้มัดไว้แล้ว
ผูกไว้ยิ่งกว่า ล่ามล่ามช้าง
อืม
โซ่เส้นบางใหญ่ละผูกไว้ละ
อืม
แต่เพียงว่าถ้ามันจะกลับสิบหรือมันกลับอย่างนี้ก็เป็นเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า ครับผม
อืมมันก็ยังอยู่ในนามสิบอยู่
อืม
รับรองไม่เสียยี่ห้อรถคันนี้แท้
โอ
อื
อืม
้
ม
อืมเอานี่พี่น้อง
แต่อันนี้ศรัทธาก็ค่อยซื้อ
อืมเอาปูเอาพี่น้องเอาทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในกระดาษเล่มนี้
อ่า อ้าว อืม
อ่าโค้งสุดท้ายตัว
แต่ว่าบ่มักอย่างเดียวหรอกตัวมันเล็ก
เฮ้ เฮ้
อืม
เออ
อยากให้ได้ตัวขนาดนี้นะ
โอ
โอ
โอ้้
้ แปด ว้าที่โทษเสียว
โอ้
เอาตัวเอาตัว
เสียว
ฮะ
โทนี่ตัวใหญ่ๆมีบ่
พูดดิ กะลังนี่
เออมา
กะลังบ่
เอามากะลังมา
โอ้ย
เอาพี่น้องมันตั้งจะสะใจ
ดีตัว บ่เอา กระไอ้กระสอบมาเขียน
เออ โอ้
อืม
เออเอาเอาเอา
มา
กะลังใส่รวดเอามา โอ้ยังไงเลย
เอา
ตัวกลางเลยพวกเขียนเองเพิ่นว่าเอาตัวนี้นะเฉพาะตัวนี้เนี่ยเอาตรงนี้
เออ
อืม
อืมทับไปที่ก้อนพี่น้องเขียนของเขานี่เอาเอาของเขาพี่ดาน
นี่
อ่า
โอ้โอ้
ฮะ เอา
เออเอา
เอา
อ่ะ
อืม
ฮะ
อืม อืม
ฮะ
โอ้นี่พอสามตัวเพิ่น อืม
ฮะ
อืมบ้านพี่น้องเขียนเอาเองขั้นเฉียวไร
ไปกับแปล
อืม
ฮะ
อืม อืมอืม
โอ้
อืมอืม
เอา
บานนี่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายพี่น้องโค้งสุดท้าย
อ่า มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องอืมกระดาษ
ปะโถ อ่ะฮะ
ต่อไปต้องถือกระดาน
โอ้
เออ
กระดานเหมือนนักเรียน
ปะโถปะโถ
นี่ อ่า
โอ้
เห็นบ่น้อ
เห็นบ่นอเห็นบ่นอ
เอฟซีบ้านนี่เห็นบ่
เห็นบ่
อืม
อืม
อ่าโถ
อืม
อ่า
เป็นยังไงพี่น้อง
อ่า โอ้
ตั้งเพ้อเว้อเลยพี่น้อง
อ่า เป็นยังไงบ้างพี่น้อง
แดงจึ้งครึ่งบาทเนี่ย
อืมนี่
นี่
ตัวนี้
ของแท้
โอ้ อืม ของแท้
อืม
ปะโทปะโท
สิบล้านเนาะต้องเขียนไป
เออ ปะโท
เฮงๆปังๆนะคะ
เห็นไก่แล้วพี่น้องเห็นกันคักบ่เห็นกันคักบ่
อืม
อ่ะ อ่าตัวคุณ เมืองเกิงเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีตัว
สามตัวนี่ห้าหกแปดนี่แล้วปุ๊
บ่บอก
โอ้
เฮ้อ
ว่าเขาบ่ให้เว้า
ตัวนี้น่ะ
เออ
อ่า
เอาดูเอา
บ่บ่ต้องอ่าน
ให้ได้ตั้งแต่หกแปด
อ่ะ
หกแปด
อ๋อ
อืม
โอ
ต้องเล้ยต้องเขียนเอาเองพี่น้อง
อ่ะ อื
เอาเบิ่งดู
ม อืม
ปู่ฤาษี
ปะโทปะโท
อ่า
โอ
ครับเนี่ย
้
ตัวนี้มันมาเกิดอยู่นี่
อ่า เฮ้อ
มันมาเกิดอยู่ที่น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 ี่
โอ้
โอ้พอตมา
อ่า เออ
เพิ่งจะเดินมาถึง
อ่าเพิ่งมาถึงนี่
อ่า
อันนี้มันอยู่โน่นน่ะอ่าอยู่ที่อยู่เนี่ยเนี่
อ่า
โอ
ย
อ้
อ่า
เป็นยางมาหอดกันพอดี
ื ม
อืม
เลยมารวมใส่กัน
แต่ว่ามันอยู่แถวนี้เนี่ย
อืม
โอ
โอ
อ่า
้
้
เลขตัวนี้มันเป็นเป็นเลขอยู่นี่
เอา โอ
อ่า
้
เลยโดดมาใส่กันเลย
อ
อืมื
ม
เอามาใส่ซะสิ
เอา
อืมโทรศัพท์ของปู่ฤาษี
อืมของของปู่ฤาษี
อ่า เอาตามนั้นสายใหม่แล้วพี่
สงสัยอยู่นะ
เอาสายใหม่มาพี่น้องสาย
น้องสายใหม่แล้ว
อ่า
ใหม่
โอ้ เอาโศกโศกมันมันลำลำเรื่อยๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา ได้มาสามตัวแล้วพี่น้อง เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ
ฮัลโหลครับ